ไปเบิ่งทัพนักกีฬาคนพิการลาวออกเดินทางไปร่วมงานมหกรรมกีฬาเอเชียนพาราเกมครั้งที่ สี่ อยู่ที่สปจีน ก็คือคณะทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติลาว ซึ่งก็ประกอบมีทั้งนั้นกองเลขาแพทย์ครูฝึกและก็ผู้ช่วยรวมถึงผู้เบิ่งแยงนักกีฬาพิเศษก็ยังมีนักกีฬาจำนวน สี่สิบเอ็ด คนในนั้นก็เป็นหญิง ยี่สิบแปด คนจาก ห้า ประเภทกีฬาก็ได้ออกเดินทางไปอย่างเป็นทางการกันแล้วเพื่อเข้าร่วมงานมหกรรมกีฬาคนพิการอาซีหรือเอเชียนพาราเกมครั้งที่ สี่ อยู่ที่นครหลวงหางโจวสปจีนรับเกียรติเป็นเจ้าภาพก็คือเมื่อวันที่ สิบหก ตุลา สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนาะอยู่ที่สนามบินสากลวัดไตนครหลวงจันทน์สปปลาวทัพนักกีฬาคนพิการลาวนำโดยทานคำเพชรเพชรลาศีรองหัวหน้ากรมกีฬามวลชนพละและศิลปะศึกษากระทรวงศึกษาธิการและกีฬาทั้งเป็นห้องเลขาธิการคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งชาติลาวหรือคอพลก็ได้นำพานักกีฬาออกเดินทางจากนครหลวงจันทน์ไปหาเมืองหางโจวให้เกียรติเข้าร่วมอวยพรการเดินทางด้วยความสวัสดิภาพโดยทานวิลวันบุญสุขไทยหัวหน้ากรมกีฬามวลชนพละและศิลปะศึกษาทั้งเป็นรองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการพาราลิมปิกพร้อมด้วยคณะบริหารงานคอพลคณะบริหารงานสหพันธ์กีฬาครูฝึกและนักกีฬาตลอดฮอดสื่อมวลชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงกันเลยล่ะ สำหรับงานมหกรรมกีฬาเอเชียนพาราเกมครั้งที่ สี่ จะมีนักกีฬาคนพิการของบรรดาประเทศสมาชิกในทวีปอาซีหรือ เอ พี ซี สี่สิบห้า ประเทศเข้าร่วมแข่งขันซึ่งปีนี้ก็จัดแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง หา ยี่สิบแปด ตุลา สองพันยี่สิบสาม โดยทางเจ้าภาพกำหนดการแข่งขัน สิบสอง ประเภทกีฬาเฉพาะทัพนักกีฬาลาวส่งเข้าร่วมในห้าประเภทกีฬาก็คือแล่นลานลอยน้ำยกน้ำหนักรถถีบและบานบ่วงล้อเลื่อนทีมยิงซึ่งการเดินทางไปครั้งนี้ก็มีคณะนำกองเลขาแพทย์ครูฝึกผู้ช่วยครูฝึกผู้เบิ่งแยงนักกีฬาและก็นักกีฬา สี่สิบเอ็ด คนในนั้นก็เป็นหญิง สิบแปด คนนำใช้งบประมาณรัฐบาล สามจุดสาม ตื้อกีบโดยตั้งเป้าจะพยายามอย่างสุดขีดเพื่อสร้างผลงานให้ออกมาดีที่สุดมาสู่ประเทศชาติสำหรับผลงานในการเข้าร่วมเอเชียนพาราเกมครั้งที่ผ่านมานะโดยเฉพาะในปี สองพันสิบแปด อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพทัพนักกีฬายกน้ำหนักลาวในหุ่นน้ำหนัก สี่สิบเก้า กิโลกรัมทีมชาติลาวก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ญาติได้หนึ่งเหรียญคำซึ่งก็เป็นเหรียญคำประวัติศาสตร์ให้แก่วงการกีฬาคนพิการลาวจากท้าวเปี้ยเล่าพักลีเป็นนักกีฬาผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการกีฬายกน้ำหนักคนพิการลาวโดยเฉพาะในเอเชียนพาราเกม สุดท้ายก็เอาใจช่วยนักกีฬาลาวให้สร้างผลงานอย่างโดดเด่นเนาะสู้สุดขีด